สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ มีรองเท้าเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้ไปแล้วเป็นตัวหุ้มข้อเป็นตัว Superfly นะครับ ตอนนี้เอาตัวไม่หุ้มข้อเป็นตัว Vapor เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันบ้างนะครับ มีหลายๆคนถามมาว่าตัว Vapor จะมีรีวิวไหม บอกได้เลยว่าตัว Vapor จะมีรีวิวตลอดตลอดนะครับ เริ่มกันที่สีดำตัวนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวสีอื่นๆ เดี๋ยวมีรีวิวตามมาให้ทีหลังก็แล้วกันนะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวรองเท้ากันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใน YouTube ตอนนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารในการอัปเดตรีวิวรองเท้าดูกันไปอีกยาวๆนานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กด ติดตามกดกระดิ่งแล้วกระผมก็ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สีดำ บอกได้เลยว่าสวยมากๆสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Nike Air Zoom Mercurial Vapor สิบห้า นะครับ สวยมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้ อย่างที่บอกไปว่ารีวิวเจ้าตัวหุ้มข้อไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีดำที่ไม่ใช่หุ้มข้อนะครับ เป็นตัว Vapor นะครับ บอกกันก่อนนะครับว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ที่นำมารีวิวตอนนี้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามากดเข้ามาดูแล้วนึกว่าของแท้นะครับ กระผมเองก็ขอกราบขอบ ขอกราบขออภัยมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยเช่นกันนะครับ ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวรองเท้ากันก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเจ้าตัวรองเท้า รุ่นนี้นะครับ เป็นตัวที่ไม่หุ้มข้อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ ไม่มีข้อนะครับ จะเป็นข้อต่ำนะครับ เป็นข้อเป็นข้อต่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Vapor สิบห้า นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆของเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้ก็จะเหมือนกับตัว Superfly ที่เป็นหุ้มข้อทั้งหมดเลย แตกต่างกันแค่มันไม่มีหุ้มข้อกับมีหุ้มข้อเท่านั้นเองนะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของเจ้าตัวรองเท้านะครับ สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ จะเป็นลักษณะของสีดำนะครับ สีดำทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้น ตัวหนังสือต่างๆ จะเป็นลักษณะของสีขาวนะครับ นี่ นะครับ อ่า ขออภัยนะครับ นะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ นี่สีขาวนะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับ ส่วน อ่า สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ สัญลักษณ์ Nike แล้วก็คำว่า Air บริเวณข้างเท้าด้านในจะเป็น ตัวสีดำนะครับ เป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็เส้นขอบจะเป็นสีเทานะครับ สัญลักษณ์ Nike ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ นะครับ ส่วนพื้นหรือว่าตัวรองเท้าทั้งหมดจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้เป็นสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูที่เทคโนโลยีแรกของมันกันก่อนนะครับ ก็คือเทคโนโลยี Air Zoom นั่นเองนะครับ เจ้าเทคโนโลยี Air Zoom จะอยู่ใน พื้นรองรองเท้าด้านในนะครับ จะเป็นพื้น รองเท้าด้านในนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเทคโนโลยี Air Zoom ตัวนี้ จะ ช่วยให้การสวมใส่มีความสบายเท้ามากขึ้น ทำให้ใส่รองเท้าแล้วนุ่มขึ้น เวลาเรากระโดดหรือว่ามีแรงกระแทก ลงมานะครับ ในส่วนที่เป็นเทคโนโลยี Air Zoom จะช่วย รับน้ำหนักแล้วทำให้เราสวมใส่ เจ้าตัวรองเท้าด้านในมีความนุ่มขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเทคโนโลยี Air Zoom นะครับ ใครที่อยากจะรู้จักรู้ถึงเทคโนโลยี Air Zoom จริงๆนะครับ ผมได้รีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่สีขาวที่เป็น Superfly นะครับ ตัวนั้นผมบอกละเอียดทั้งหมดเลยว่าเทคโนโลยี Air Zoom เริ่มกันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่รองเท้ารุ่นไหนที่เอามาใส่ในรองเท้าสตาร์ทนะครับ ยังไงแล้วลองไปดูย้อนหลังเอาก็แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าผมเอามาบอกในตัวนี้อีกรีวิวในการรีวิวมันก็จะเสียเวลา ยาวนานไปอีกนะครับอ่ะก็ถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่า Air Zoom มันมายังไงจากไหนเป็นยังไงกันตั้งแต่อดีตของ Nike ลองเข้าไปดูนะครับอ่ะส่วนตัวนี้นะครับเทคโนโลยี Air Zoom ก็จะอยู่ตรงแผ่นพื้นสีขาวนะครับ ซึ่งจะเป็นสีขาว อยู่ด้านในนะครับ ถ้าเอามือสอดเข้าไปนะครับ แล้วจะกดลงนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันพื้นอ่ะมันจะมีความความความนุ่มนะครับ มันจะมีความนุ่มของเทคโนโลยี Air Zoom นะครับ แล้วก็ถ้าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมองเห็นกันไหมนะครับ เจ้าเทคโนโลยี Air Zoom ที่อยู่ด้านในสีขาวๆบริเวณปลายลิ้นรองเท้าปลายเท้าตรงนู้นนะครับ จะเป็นลักษณะของอ่าลายของนิ้วเท้าของเรานะครับ อยู่บริเวณส่วนตรงนี้แหละ มันจะเป็นลายของนิ้วเท้าของนิ้วเท้าของเราเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นช่วยให้การสวมใส่เทคโนโลยี Air Zoom ตัวนี้มีความนุ่มสัมผัสได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่า อันนี้คือเทคโนโลยี Air Zoom นะครับ ซึ่งเจ้าเทคโนโลยี Air Zoom ตัวนี้มันจะอยู่ในพื้นรองเท้าใน สามส่วนสี่ของพื้นรองเท้าทั้งหมดนะครับ จะไม่มีบริเวณแค่ส้นรองเท้าเท่านั้นนะครับ ส้นรองเท้าตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเทคโนโลยี Air Zoom ที่เป็นสีขาวๆตรงเนี้ยถึงด้านในทั้งหมดนะครับ แล้วก็เจ้าเทคโนโลยี Air Zoom ถ้าเรามองจากขอบของสีขาวๆตรงเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นจะบอกว่าเป็นพลาสติกมันก็ไม่ใช่นะครับ มันจะเหมือนกับแผ่นยางยางซิลิโคนใสๆนะครับ เป็นยางซิลิโคนใสๆนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่บนตัวเทคโนโลยี Air Zoom นะครับ แล้วก็ไอแผ่นยางตัวเนี้ยก็จะถูกเย็บทั้งสองข้างของตัวรองเท้าด้านในนะครับ เห็นไหมครับว่าจะถูกเย็บไปถึงด้านในทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมอ่าไอเทคโนโลยี Air Zoom ตัวเนี้ยจะถูกเย็บทั้งหมดนะครับ ด้วยพื้นรองเท้านะครับอ่าอันนี้เป็นลักษณะของตัวเทคโนโลยี Air Zoom นะครับ ส่วนแผ่นรองรองเท้านะครับ ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวมะนาวนะครับ ส้นเท้าจะเขียนว่า Air Zoom Mercurial นะครับ เป็นสีเขียวมะนาว ด้านใต้แผ่นรองรองเท้าก็จะเป็นเทคโนโลยี Nike Grip นะครับ สัญลักษณ์ Nike อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นแผ่นรองรองเท้านะครับ ส่วน insole ด้านในนะครับ ขอบบริเวณส้นรองเท้าตรงนี้จะมีแผ่นผ้ากำมะหยี่นะครับ ด้านในจะเป็นฟองน้ำที่เป็นนูนๆขึ้นมานะครับ เอามือจับดูมันจะมีความนุ่มนะครับ อ่า เป็นแผ่นผ้ากำมะหยี่สีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ส้นรองเท้าจะมีแผ่นกันกระแทก อ่า แข็งแรงแข็งมากๆนะครับ ผมมือกดดูนี่แข็งแข็งมากเลยนะครับ คือกดมากๆเลยนะเนี่ย กดกดเลยนะเนี่ย อ่า แข็งมากๆนะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็น insole ด้านในนะครับ เทคโนโลยี Air Zoom แล้วก็ insole ด้านในนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Upper นะครับ Upper ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้วัสดุที่เรียกว่าเทคโนโลยีนะครับ ที่เรียกว่า Vapor Persist Plus นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Nike Mercurial สิบสี่ นะครับ ตัวที่แล้วใช้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Vapor Persist นะครับ Persist เฉยๆ แต่ตัวนี้จะมีคำว่า Plus ก็คือเครื่องหมายบวกต่อท้ายนะครับ นี่นะครับ มากับเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ ซี ซี All Condition Control นะครับ อ่า ก็จะเป็นพื้นผิวที่เป็นลักษณะของอ่าผ้าตะข่ายนะครับ แต่จะเป็นความเป็นผ้าตะข่ายที่มีความถี่มากขึ้นนะครับ ถ้ามองจากตัวตัวตรงนี้นะครับ อ่า จะเป็นผ้าตะข่ายที่ที่ที่ผ้าตะข่ายมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ อ่า อันนี้คือเทคโนโลยีแรกนะครับ ส่วนเทคโนโลยีที่สองนะครับ จะอยู่บริเวณขอบของตัวรองเท้าในส่วนตรงนี้นะครับ ขอบในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงลิ้นรองเท้าที่เป็นส่วนผ้าตรงนี้นะครับ จะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Flyknit นะครับ เป็นเทคโนโลยีผ้า Flyknit นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ตัว Upper นะครับ จะถูกเคลือบไว้ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Nike Skin นะครับ จะช่วยกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปในตัวรองเท้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเทน้ำลงไปนะครับ นี่นะครับ อ่า เห็นไหม น้ำจะไม่ถูกซึมเข้าไปในตัวรองเท้าเลยนะครับ เจ้า เจ้าเทคโนโลยี Nike Skin ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของแผ่นฟิล์มที่เคลือบไว้บริเวณตัว Upper ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นบริเวณส่วนที่เป็นหุ้มข้อกับส่วนที่เป็นข้อที่เป็นผ้าส่วนนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ น้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่ได้ซึมเข้าไปในตัวรองเท้าเลยนะครับ อ่า นี่ อันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Nike Skin นะครับ แล้วก็ตัว Upper ที่เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Vapor Persist แล้วก็เทคโนโลยีผ้าบริเวณหุ้มข้อที่เรียกว่า Flyknit นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับตัว Superfly เลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ คราวนี้เราผมอยากจะมาให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงตรง Nike นะครับ ที่เราเห็นว่าเป็นสีดำแล้วมันเป็นสีเหลื่อมๆตรงเนี้ย มันจะเป็นมันเป็นตัว M นะครับ ถ้ามองดูดีๆมันจะเป็นลักษณะของตัว M นะครับ ที่ย่อมาจากคำว่า Mercurial นั่นเองนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ตัวคำว่า Air Zoom ตัวนี้ ตัวคำว่า Air ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นลายของตัว M นะครับ เป็นลายของตัว M นะครับ อยู่บนคำว่า Air นะครับ ก็คือ Air Zoom นั่นเองนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็เป็นเส้นขอบสีเทานะครับ เส้นขอบสีเทา นะครับ บริเวณด้านส้นเท้าจะมีคำว่า Mercurial ติดอยู่นะครับ เหมือนกันทั้งสองข้างเลย นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว upper นะครับ อ่า ด้านส้นเท้ามีสัญลักษณ์ Nike สีขาวติดอยู่นะครับ แบบนี้เลย นะครับ อันนี้ผม ให้ดูแบบชัดๆนะครับ ช้าๆ ชัดๆเลย นะครับ ลายของตัวรองเท้าก็จะเป็น ถ้ามองดีๆมันจะเป็นลายเส้นนะครับ ถูก อ่า เป็นลายเส้นนะครับ บนตัว upper นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือขอบของตัว ส่วนที่เป็นข้อต่ำนะครับ เป็นเทคโนโลยีผ้านะครับ อ่า อันนี้คือ upper นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีเชือกรองเท้านะครับ จะเป็นเชือกเส้นสีดำนะครับ เชือกเส้นแบน แล้วก็เชือกเส้นไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ปลายเชือกรองเท้าจะมีคำว่า Mercurial ติดอยู่นะครับ นี่ นะครับ อ่า ส่วน รูรอยเชือกรองเท้ามีทั้งหมดหกคู่นะครับ มีรูเข้าแล้วก็รูออกสลับฟันปลานะครับ อ่า อันนี้ก็คือบริเวณกลางเท้านะครับ ตรงข้างบนก็มีคำว่า Air Zoom นะครับ Air Zoom ตัวนี้ก็จะเป็น มี อยู่บน อ่า ผมจะบอกว่ายังไง มัน มันไม่ใช่พลาสติกอะครับ มันเป็นลักษณะของ ของ แผ่น แผ่นใสๆอะครับ เนี่ย เนี่ย ซึ่งแผ่นไอ้ตัวเนี้ยกับตัวพื้นรองเท้าด้านในอะมันคือแผ่นเดียวกัน มันจะเป็นแบบเนี้ยครับ เนี่ย อ่า อ่า มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ ลูกโป่งใสๆหรือเปล่า คล้ายๆนะครับ อ่า เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือตัว upper นะครับ ส่วนต่อมาพื้นนะครับ พื้นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็จะเป็น พื้น ที่มีเทคโนโลยี เขียนติดตรงนี้คำว่า Air Zoom ตรงนี้นะครับ Air Zoom ตัวนี้นะครับ ส่วนขอบตรงนี้ที่เห็นคือเป็นขอบที่ที่เป็นการอัดกาวนะครับ จริงๆตัวพื้นอาจจะเป็นพื้นใสนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นใสนะครับ มันเลยทำให้เห็นขอบตรงนี้มีการอัดกาวบริเวณขอบนะครับ แล้วก็ด้านในอย่างที่บอกไปว่ามันมีการเย็บอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้เลยก็ เลยทำให้เห็น เห็นเป็นรอย กาวออกมา เพราะว่าพื้นตรงนี้มันเป็นพื้นใสนะครับ อ่า Air ก็มีคำว่า Air Zoom นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Nike อยู่กลางเท้าตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้าจะเขียนคำว่า Mercurial นะครับ แล้วก็ Air Zoom นะครับ มากับเทคโนโลยีปุ่มที่เรียกว่า T Star นะครับ หรือว่าปุ่มสามดาวนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นดาวสามแฉกนะครับ นี่ มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ปุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบสอง ปุ่มนะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของปุ่มนะครับ พื้นส่วนตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ สีดำด้าน ส่วนตรงนี้จะเป็นลักษณะของพื้นสี สีใสนะครับ สีใสแต่มัน มันมองทะลุผ่านไปถึงตัว upper สีมันเลยดูเป็นสีดำนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ เป็นปุ่มใสแต่เป็นลักษณะของปุ่มสีขาวขุ่นนะครับ นี่อันนี้คือสีสีของพื้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนปุ่มด้านหน้านะครับ จะเป็นปลายปุ่มสีเขียวมรกตนะครับ สีเขียวมรกต ส่วนพื้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นสีเขียวนะครับ อ่า อันนี้เป็นลักษณะของตัวพื้นนะครับ อ่า ส่วนการเย็บนะครับ ก็เป็นการเย็บด้วยการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ อืม อ่า ส่วนการประกบนะครับ ต้องพูดว่าการประกบมันไม่มีการเย็บเนาะ การประกบของพื้นนะครับ จะเป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลย อ่า แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันสำหรับเจ้าตัว Vapor คู่สีดำคู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หน่วยเป็นกรัมนะครับ ผมขอเอาเลือกเอาข้างนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแผ่นรองรองเท้าอยู่ด้านในนะครับ ก็ชั่งกันเลยนะครับ อ่า ไซส์ที่ผมนำมาชั่งตอนนี้นะครับ เป็นไซส์เบอร์ สี่สิบเอ็ด นะครับ เบอร์ที่ผมสวมใส่ในทุกๆครั้งนะครับ ไซส์นี้เลยนะครับ นี่ให้ดูไซส์กันก่อนนะครับ นี่ไซส์นี้เลยนะครับ ไซส์นี้เลย แบบนี้เลยนะครับ make in อะไรดูเองก็แล้วกันนะครับ อ่า ชั่งออกมาแล้วน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสอง กรัมนะครับ สองร้อยสอง กรัม บอกได้เลยว่าเบามากๆนะครับ เบามากๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เอามารีวิวตัว upper ให้เห็นกันไป ชัดๆแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Nike Air Zoom Mercurial Vapor สิบห้า นะครับ เดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่อีกหนึ่งรีวิวนะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวแปะลิงก์ ให้ก็แล้วกันนะครับ หรือว่าจะกดเข้าไปดูบริเวณมุมจอขวาด้านบนก็ได้เช่นกันนะครับ ดูต่อเนื่องกันเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน ใครที่ดูถึงตอนนี้จบนะครับ ผมก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ยังไงแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ